สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้จะพามาชมมะขามเทศฝักสีชมพู ที่สวนเราปลูกไว้นะครับ เขาออกดอกมาพักใหญ่แล้วครับ แล้วก็เริ่มติดฝักมาก็นานแล้วเหมือนกัน ต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่ครับ อายุประมาณ1ปี มีฝักเล็กๆ1ฝัก นี่ครับ ฝักเดียวเอง กำลังเจริญเติบโตอยู่ครับ ต้นนี้จะเล็กหน่อยนึง เดี๋ยวไปดูต้นที่โตกว่านี้กันนะครับ ใกล้ๆกันเราก็จะปลูกมัลเบอรี่ไว้ด้วย ช่วงนี้ก็ ลูกไม่มีแล้ว อันนี้เป็นหมากเวอร์ครับ แมลง หนอนครับกินใบเข้าไปหมด ก็เลยโตช้านิดนึง สำหรับ ต้นนี้จะเป็นต้นใหญ่กว่าเพื่อนแล้วครับ ที่ว่าเอามาปลูกพร้อมๆกัน4ต้น ดอกก็ยังไม่หมดดี ยังพอมีอยู่ ฝักนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ครับ ดูไม่ค่อยแข็งแรง ดอกก็แห้งไปค่อนข้างเยอะแล้วครับ ตอนนั้นผมนับไว้มี6ฝักนะครับเนี่ย ตอนนี้หายไปไหนหมด เจอเมื่อกี้นี่1ฝัก แล้วก็ฝักนี้ โอ้ฝักนี้น่าจะกินได้แล้วครับเนี่ย ผิวเขาเริ่มเป็นสีชมพูแล้ว หายไปไหนหมดเอ่ย สงสัยเขาทิ้งฝักไปหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋ออยู่นี่ ฝักที่3 ฝักที่3ก็แตกระแหงแล้วแปลว่าเขาแก่แล้ว แต่ว่า ผิวของเขาก็ยังไม่เป็นสีชมพูทั้งหมดนะครับเนี่ย ฝักนี้ฝักที่4เจอ4ฝักเอง หายไปไหน2ฝัก โอ้นี่ ชิ้นส่วนหล่นอยู่นี่ แปลว่าเขาแห้งไปฝักหนึ่งครับเนี่ยฝักที่5งานฝักที่6สงสัยก็ร่วงไปเหมือนกัน ก็พอได้ชิมครับก็เหลือแค่นี้แหละครับ การทดลองปลูกมะขามเทศฝักสีชมพูของเรา ถ้าเกิดเขาโตแข็งแรงเมื่อไหร่เราค่อยขยาย ให้ได้หลายๆต้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ